ทุกคน ตรงนี้คือชัดมาก สวยมากเลยทุกคนเห็นไหม ว้าว ทุกคนตอนนี้เฟิร์นก็อยู่ที่ตลาด ตลาดข้างวัดนะคะ ตลาดข้างวัดเกาะล้าน ของขายเยอะมากเดี๋ยวเฟิร์นให้ดูนะ พิซซ่าก็มีนะคะทุกคน ด้านหน้าก็มี ของกินเยอะเลย คือเลือกแล้วก็เขาก็จะทำส่งให้เรา ตรงนี้ก็ใกล้ข้างหน้าบ้านนะคะขับรถไปก็จะเป็นร้านค้าร้านนะคะทุกคน ตรงนี้ก็ หมูย่างที่ตรงที่หนึ่งนะคะตอนนี้เราสั่งจากข้างหน้านะคะ ก็คือหน้าตาอาหารที่เราไปเดินตลาดเมื่อกี้นะคะ ทุกคนสำหรับอาหารทะเลนะคะเฟิร์นก็ซื้อกุ้งค่ะเป็นกุ้งตัวใหญ่นะคะ แล้วก็กุ้งแม่น้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกค่ะ เป็นปลาหมึกกระดองสองตัว แล้วก็ปลาหมึกไข่อีกสองตัวนะคะทุกคน แล้วก็มีซูชิค่ะ ซูชิก็ชิ้นละสิบบาทนะคะ ใหญ่มากค่ะ โอเคเรามาเริ่มทานกันดีกว่าค่ะทุกคน หิวมากเลยกินคนเดียวนี่กินหมดไหมเนี่ย ทุกคน ซูชิแบบ โอ้โห ใหญ่มาก อืม ใหญ่อะ มาลองปลาหมึกไข่ เนี่ยปลาหมึกไข่ เห็นปะ อืมน้ำจิ้มแซ่บมาก ปลาหมึกสดมาก อร่อย วันนี้ก็ได้ไปแค่หาดเทียน หาดเทียนเดินตลาดนะคะ แล้วก็มืดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้หาดตาแหวน กับคาเฟ่แมวอะค่ะ ต้องไปให้ได้แน่นอนค่ะ วันนี้ เฟิร์นอะ มาถึงนี่ก็ประมาณ มาถึงรีสอร์ทอะบ่ายสามครึ่งนะ แล้วก็พักประมาณอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็ออกไปประมาณสี่โมงนะ อืม แล้วน้องเป็ดก็ออกมาตอนห้าโมงอะค่ะ ก็เล่นกับน้องเป็ดประมาณห้าโมงครึ่ง แล้วก็ออกมาตลาดนะคะ ตอนแรกก็กะจะไปคาเฟ่ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมืดก่อนนะคะ ไม่ทันจริงๆ โอเค กินต่อ กินต่อ ต่อไปเป็นกินเป็น กุ้งแม่น้ำตัวโตๆ หัวมันจะมันอะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เฟิร์นจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่ท่าหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะคะ เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ หกโมงจริงอยู่แต่ว่ายังมืดอยู่นะคะ เราไปลุ้นกันนะคะว่าพระอาทิตย์จะสวยขนาดไหนนะคะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation.
ทุกคนเห็นไหมพระอาทิตย์ ดวงน้อยๆนะคะ แต่ของจริงคือใหญ่มาก ดูมองจากตาเปล่าสวยมากเลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้รูปพระอาทิตย์แล้วนะคะ เฟิร์นก็จะพาเพื่อนไปที่หาดตาแหวน ให้น้องแมวนะคะ อากาศดีมากลมแรงมากนะคะ ทุกคนตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่หาดตาแหวนนะคะ คืออยู่ส่วนของข้างบนนะคะ ยังไม่ได้ลงไปข้างล่างคือ สวยมาก เดี๋ยวเฟิร์นจะซูมให้ดูนะคะทุกคนแบบ สวยอ่ะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของหาดตาแหวนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเรียงยาวไปถึงนู่นนะคะ มีที่นั่งด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งนะคะ ข้างล่างนะคะ แต่ข้างล่างไม่มีที่นั่งนะคะ คนก็ชอบมาถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะมากนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ จะเจ็ดโมงแล้วเนาะ คนก็ยังไม่เยอะนะคะทุกคน มันดีมากเลย เฟิร์นค่อยชอบ ความวุ่นวายคนเยอะๆแบบ เบียดกันอะไรอย่างนี้นะคะ ป่ะ เราจะลงไปข้างล่างกันค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปเดินฝั่ง ฝั่งนั้นนะคะ ฝั่งนั้นเหมือนจะเป็นสะพานไม้นะคะ เราจะไปเดินฝั่งนั้นกันค่ะ ไปค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หาดตาแหวนนะคะ ลงมาแล้วนะคะ ก็คือ ยังเช้าอยู่น้ำขึ้นมาเกือบถึงฝั่งเนี่ย เนี่ย ตรงนี้คือ ถนนนะ ฮัลโหล ที่นี่หมาเยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้ข้างบนเฟิร์นเห็นมาประมาณสี่ห้าตัวค่ะ ยังตัวน้อยอยู่เลยค่ะ ไป บรรยากาศช่วงเช้า น้ำขึ้นมาจะสุดแล้วนะคะทุกคน อีกนิดนึงก็จะถนนแล้วนะ เห็นไหม เฟิร์นพาเพื่อนคะเดินไปถึงนู่นเลยนะคะ ไปสะพานไม้ บรรยากาศดีมากนะคะ ลมแรงมาก ลมแรงมาก ใครที่ชอบคลิปแบบเที่ยวคนเดียวแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาให้เฟิร์นนะคะ เฟิร์นจะได้แบบมีกำลังใจแล้วก็ทำต่อนะคะ แต่ใจนึงก็อยากไปใต้อยู่นะคะทุกคน กระบี่หรือภูเก็ตนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ ถ้าใครอยากให้เฟิร์นไป ใต้นะคะ สวยไหม ทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะคะ ถ้าอยู่หาดตาแหวนนะคะ เหมือนตอนที่เฟิร์นไปตรง ท่าเรือนะคะ เหมือนว่าจะอยู่ฝั่งทะเลใช่ไหมคะ แต่มาฝั่งนี้ปุ๊บน่ะพระอาทิตย์อยู่ตรงนั้น สวยมากเลย ทุกคนดูแบบสภาพเฟิร์น <laughs> ผมแบบ ยุ่งมากนะคะ เพราะว่าเฟิร์นก็แว้นมาเนาะ ลมแรงมากแต่ก็ไม่ได้หนาวนะทุกคน พระอาทิตย์สวยมากเลยทุกคน นี่ นี่ สะพานขาวค่ะทุกคน ใครเคยมาบ้าง วิว นี่ก็ที่เฟิร์นเคยบอกไว้เนาะว่ามันเป็นครั้งแรกสำหรับการเที่ยวคนเดียวเฟิร์นว่ามันก็สนุกดีนะ ทำแบบทำทุกอย่างเอง ทุกคน สวยมากเลย ดูสิ น้ำทะเลคือใสมาก บรรยากาศดีมากทุกคนเหมือนแบบเราเดินออกกำลังกาย ได้ยินเสียงคลื่นไหม เสียงคลื่นคือแบบ ดังมาก ช่วงเช้าเฟิร์นก็จะพยายามแบบ เก็บให้หมดทุกที่นะ แต่ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะ เพราะว่า แต่ละหาดหาดนี้เฟิร์นก็อยู่เกือบสามสิบนาทีแล้วนะทุกคน แล้วก็เฟิร์น check out ตอนสิบเอ็ดโมงนะคะ โอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า หาดสังวานนะทุกคน เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเราจะลงไปแตะน้ำทะเลนิดนึงนะคะ เชื่อไหมว่าตั้งแต่เมื่อวานเฟิร์นยังไม่ได้โดนน้ำทะเลเลยนะ ได้ยินเสียงน้องหมาเนี่ย วู้ แตะแล้วนะทุกคน คือคลื่นแรงมากเนี่ยมามาถึงจะจะมาถึงถนนแล้วเนี่ยเห็นปะ ว้าย โอ้โห ทุกคนเมื่อกี้อะเฟิร์นมีเรื่อง น่าเหลือเชื่อที่จะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ตอนที่เฟิร์นไปถ่ายรูปตรงโขดหินที่น้ำมันแรงๆที่คลื่นมันแรงๆนะคะแล้วก็เฟิร์นอะ ถอดรองเท้าไว้ตรงบันไดใช่ไหมทีนี้ คลื่นมันแรงอะ แล้วมันก็มาถึงบันไดอะแล้วมันก็ซัดเอารองเท้าเฟิร์นไปข้างนึงอะแล้วก็เหลือข้างนึงทีเนี้ยเฟิร์นหยิบรองเท้าไม่ทันทุกคนเฟิร์นหยิบรองเท้าไม่ทันก็ยืนรอสักพักแบบว่า เผื่อมันกลับมานะทีนี้ก็แบบก็ยังนะทีนี้เฟิร์นก็เลยแบบ อันนี้ความเชื่อนะเฟิร์นก็อธิษฐานแบบว่า เฟิร์นแบบขอรองเท้าคืนหน่อยแบบขอตายายอะแบบขอรองเท้าคืนหน่อยนะคะแล้วก็หันไปอีกรอบนึงก็เจอรองเท้านะคะอยู่ข้างชายหาดนะคะทุกคนงงมากอันนี้ อันนี้ไม่ไม่เชื่อก็ก็ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่ก็คือเฟิร์นได้รองเท้ามาคืนนะคะทุกคนตอนนี้ก็มีรองเท้าใส่ตอนแรกก็ยืนงงอยู่ว่า เฮ้ยจะทำยังไงดีนะคะเพราะว่ารองเท้ามันก็หายไปแล้วข้างนึงก็ต้องไปหาซื้อรองเท้าใช่ไหมแต่ก็คือขอตายายนะคะแล้วก็ได้คืนแต่นี้ก็แบบ แล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่เฟิร์นก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดกับตัวเองไงเข้าใจไหมว่าขอแล้วก็ได้อะเออ ก็แค่นี้นะคะทุกคน ทุกคน ทุกคนตอนนี้เฟิร์นก็อยู่ที่วัดนะคะ ตอนแรกที่เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นจะไปหาดตายายใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนเวลาจะไม่ทันนะคะ เพราะเฟิร์น check out สิบเอ็ดโมงใช่ไหม แล้วก็ว่าจะไปคาเฟ่แมวนะคะ ก็เลย ไม่ได้ไปหาตายายนะคะ แต่ว่ายังไงก็เฟิร์นก็พาทุกคนนะคะ มาไหว้พระนะคะ แล้วก็วิวที่วัดนะคะ สวยมากค่ะ เพราะว่ามองลงไปนะคะ จะเป็นหาดตาแหวนนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะแผนให้ดูข้างหลังนะคะ คือ วิวบนนี้สวยจริงๆนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็คือ วิวนะคะที่มองจาก ข้างบนนะคะ คือสวยมากนะคะ นี่ก็คือองค์พระ องค์พระใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ทุกคนก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เฟิร์นก็จะ กลับ ไปที่ รีสอร์ทนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปร้านกาแฟแล้วก็กลับนะคะ